ช่วงสุดท้ายของ News Variety ค่ะทำไมเงียบสงบเงี้ย
อ้าวไปแล้วไง
เหนื่อยอ่ะ
หญิงลีไปแล้วไงโอ้
ผมเหนื่อยจังเลย
เหมือนกันหรือว่าเรา
หญิงลีไปไม่เท่าไหร่
ฮะ
แดนเซอร์ไปทีมงานคอตกเลย
นะก็กลับมา
อ่ะเข้าสู่ช่วงนี้ครับกับ Thailand Magazine นะครับสัปดาห์นี้เราจะยังอยู่กันที่จังหวัดแพร่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากจะขึ้นชื่อว่ามีป่าไม้สักธรรมชาติที่สมบูรณ์แล้วสำหรับแพร่เนี่ยยังเป็นเมืองที่เงียบสงบแล้วก็มีอดีตความเจริญรุ่งเรืองที่ยาวนานมีความเป็นล้านนาที่ผูกพันกับพุทธศาสนาที่มั่นคงนะครับอย่างเช่นพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดแพร่นะครับความเป็นมาความสำคัญจะเป็นยังไงติดตามได้จากทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงกับ
ค่ะ
Thailand Magazine ครับ
วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงเป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดแพร่ ตั้งอยู่ในวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงตำบลป่าแดงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ห่างจากจังหวัดแพร่ไปทางทิศตะวันออกประมาณ8 กิโลเมตร พระธาตุช่อแฮเป็นเจดีย์ที่ประดิษฐานพระเกศาธาตุและพระบรมสารีริกธาตุพระศอกซ้ายของพระพุทธเจ้า องค์พระธาตุมีลักษณะเป็นรูปแปดเหลี่ยมย่อมุมไม้12ศิลปะแบบเชียงแสน บุด้วยทองดอกบวบสูง33 เมตร ฐานมีเหลี่ยมกว้างด้านละ11 เมตร สร้างด้วยอิฐโบกปูนหุ้มด้วยแผ่นทองเหลืองลงรักปิดทอง ยอดฉัตรประดับตกแต่งด้วยเครื่องบนแบบล้านนา หุ้มด้วยทองเหลืองที่ตีแผ่เป็นแผ่นบางตลอดทั้งองค์ บันไดเป็นรูปปั้นเป็นพญานาค ทอดตัวจากด้านปากทางเข้าขึ้นไปสู่ด้านบนพระอาราม พระธาตุช่อแฮสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1879 ถึง 1881 ในสมัยพระมหาธรรมราชาธิราช โดยชื่อของพระธาตุช่อแฮนั้นหมายถึงเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระศอกซ้ายและพระเกศาธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและประดับบูชาด้วยผ้าแพรอย่างดี ที่วัดพระธาตุช่อแฮนี้มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับวัดพระธาตุช่อแฮ มาตั้งแต่อดีตคือพระเจ้าทันใจ หรือหลวงพ่อทันใจ ประดิษฐานอยู่ในซุ้มเจดีย์ด้านทิศใต้ขององค์พระธาตุช่อแฮ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิปูนปั้นลงรักปิดทองหน้าตักกว้าง30 นิ้วสูงประมาณ2 ศอก จากตำนานที่เล่าสืบกันมาว่า พระเจ้าทันใจมีความศักดิ์สิทธิ์มาก หากใครได้ไปกราบไหว้และอธิษฐานให้ดลบันดาลให้พบกับความสำเร็จในชีวิตก็จะได้สมตามความปรารถนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกวัดพระธาตุช่อแฮเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเมื่อปีพุทธศักราช 2549 นักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดแพร่มักจะมานมัสการพระธาตุช่อแฮเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองจนมีคำกล่าวว่า ถ้ามาเที่ยวจังหวัดแพร่แต่ไม่ได้มานมัสการพระธาตุช่อแฮ ก็เหมือนมาไม่ถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เกิดในปีขานเนื่องจากพระธาตุช่อแฮเป็นพระธาตุ1ใน12ราศีและเป็นพระธาตุประจำปีเกิดสำหรับคนที่เกิดปีขาน สุกฤต พานิกิจดำรงถ่ายภาพทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง tnn24 รายงาน